สวัสดีค่ะ การบ้านหุ้นแสนสิรินะคะ กับวันนี้ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เราจะมาดูกราฟทางเทคนิคของหุ้นแสนสิรินะคะ ว่ามีทิศทางกรอบการขึ้นลงของราคาเป็นเช่นไรบ้างค่ะ และเช่นเคยค่ะ กราฟที่นำมาใช้ในวันนี้นะคะ มาจากเว็บไซต์ของสยามชาร์ต ดอท คอม ค่ะ เป็น Time Frame Month นะคะ Time Frame Month นี่ก็เหมาะสำหรับการวางแผนการลงทุนในระยะยาวนั่นเองนะคะ ภาพรายเดือนนะคะ ก็จะเห็นว่าแสนสิริมีกรอบราคาที่เล่นกันอยู่ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบ ถึง สอง บาทนะคะ ตอนนี้ สอง บาททำหน้าที่เป็นแนวต้านของกรอบนี้อยู่นะคะ และถ้าหากสามารถเบรกทะลุกรอบนี้ขึ้นไปได้นะคะ ก็จะขยับขึ้นไปเล่นในกรอบต่อไปนะคะ ซึ่งมีช่วงราคาอยู่ที่ สอง บาทถึง สองบาทห้าสิบ ค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าช่วงราคาของแต่ละกรอบนั้นจะวิ่งห่างกันอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ราคา สอง บาทจึงทำหน้าที่เป็นทั้งแนวต้านและแนวรับนั่นเองค่ะ และตามไปดูบรรยากาศการลงทุนหุ้นแสนสิรินะคะ ผลปรากฏว่าวันนี้ติดลบไปถึง เจ็ด สตางค์เลยนะคะ ติดลบอยู่ที่ สามจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่วงเช้ามีราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบสอง สตางค์นะคะ แล้วก็ขึ้นไปทำไฮที่ หนึ่งบาทเก้าสิบหก นะคะ หลังจากนั้นมีการปรับตัวลงมานะคะ ไปทำโลอยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบเอ็ด และราคาปิดตลาดณวันนี้อยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบหก ค่ะ พรุ่งนี้ก็มาลุ้นกันต่อไปนะคะว่าแสนสิริจะมีทิศทางเป็นอย่างไร และแสนสิริกำลังจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ถ้าหากว่าใครมีหุ้นแสนสิริอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถือไปจนถึงวันที่ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี คือวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินปันผล ปีนี้ประกาศจ่ายเงินปันผลอยู่ที่หุ้นละ สิบเอ็ด สตางค์นะคะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบจากราคาปัจจุบันที่ หนึ่งบาทแปดสิบหก เนี่ย ก็จะได้เงินปันผลประมาณ ห้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับคลิปนี้มิได้เป็นการชี้ชวนให้ซื้อหุ้นแสนสิริแต่อย่างไรนะคะ ถือว่าเป็นการศึกษาหาความรู้วิเคราะห์แนวโน้มทิศทางกราฟทางด้านเทคนิคเท่านั้นค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ลูกชาวนาหลงทางมาเป็นครู ไม่เคยรู้หน้าที่ครูเป็นอย่างไร เฝ้าแอบตามเฝ้าถามครูเก่าเขาเดินทางไหนเป็นเพราะอะไร ทำไมทุ่มเททุกวัน ถ้าจะถามใจครูต้องการสิ่งใด คำตอบที่ได้มันคือสิ่งตรงกัน ครูสอนหนังสือสอนนิสัยยืนอยู่หน้าฉันสอนมาเนิ่นนาน
ไม่ได้เป็นการชี้นำให้ลงทุนในหุ้นตัวนี้แต่อย่างไร
จนพอเข้าใจ ถ้าจะถามใจครูอีกสักหมื่นครั้ง
ถือว่าเป็นการศึกษาหาความรู้ในเรื่องการวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคเท่านั้นนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
มีบางอย่าง
สวัสดีค่ะ
ที่ต้องการอีกไหม ครูเอ่ยตอบตอบคำถามนั้นอย่างภาคภูมิใจทั้งใจและกาย มีไว้เพื่อเธอ หัวใจครูใครก็รู้อยู่ที่ศิษย์ ตลอดชีวิตตั้งใจทำได้เสมอ จะเหนื่อยยากเพียงใด เต็มใจทำได้เพื่อเธอยินดีเสมอเพราะคำว่าครู ในอดีตไม่ได้เป็นอย่างนี้ มีชั่วดีดำขาวคละเคล้าปนอยู่ แต่เมื่อมีคำเรียกขานคนนั้นว่าเป็นครู ไม่เคยรู้หัวใจครูมาเมื่อใด หัวใจครูใครก็รู้อยู่ที่ศิษย์ ตลอดชีวิตตั้งใจทำได้เสมอ จะเหนื่อยยากเพียงใด เต็มใจทำได้เพื่อเธอยินดีเสมอ เพราะคำว่าครู ถึงโลกเปลี่ยนแต่ใจไม่เคยเปลี่ยน ยังสอนนักเรียนเรื่อยไปให้ความรู้ ยุคสมัยเปลี่ยนแต่นักเรียน ยังต้องการครูเพราะการเรียนรู้ ต้องคู่จิตใจ หัวใจครูใครก็รู้อยู่ที่ศิษย์ ตลอดชีวิตตั้งใจทำได้เสมอ จะเหนื่อยยากเพียงใด เต็มใจทำได้เพื่อเธอ ยินดีเสมอ เพราะคำว่าครู จะเหนื่อยยากเพียงใด เต็มใจทำได้เพื่อเธอยินดีเสมอ เพราะคำว่าครู